สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ พบกับดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ เทศบาลนครหัวหินปรับรูปแบบงานประเพณีลอยกระทงเน้นเรียบง่ายค่ะ วันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รองนายกเทศมนตรีนครหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เปิดเผยว่า เทศบาลนครหัวหินกำหนดจัดงานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้ชื่องานนเรศดำริรำลึกเคียงคลื่นคืนจันทร์เพ็ญ ในวันที่ ห้า พฤศจิกายน ที่บริเวณถนนนเรศดำริ ซึ่งเป็นชุมชนเก่าแก่ให้เป็นสถานที่ลอยกระทงริมชายทะเล โดยมีการปรับรูปแบบให้สอดคล้องกับแนวทางการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยอย่างเรียบง่ายและเหมาะสม และไม่มีการจัดกิจกรรมมหรสพหรือเวทีแสดงต่างๆ เพื่อแสดงความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง นอกจากนี้เทศบาลจะดำเนินการปรับแต่งพื้นที่และประดับไฟอย่างสวยงาม เพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ร่วมลอยกระทงตามประเพณีไทยอย่างปลอดภัย ในวันที่ ห้า พฤศจิกายนนี้ ตามพื้นที่จัดงานหลากหลายจุดทั่วเมืองหัวหิน ได้แก่ชายหาดหัวดอน อ่างเก็บน้ำเขาเต่า พื้นที่ สิบเก้า ไร่ฝั่งทะเล สระน้ำร้านอร่อยหนองแก จึงขอเชิญชวนประชาชนร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทงอย่างถูกต้องตามหลักวัฒนธรรมไทย ด้วยการใช้วัสดุธรรมชาติเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และร่วมกันรักษาความสะอาดบริเวณสถานที่จัดงาน นักท่องเที่ยวฮือฮาเสือดำแก่งกระจานโผล่อวดโฉมค่ะ เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายมงคลชัยภักดีหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน เปิดเผยภาพสุดตื่นเต้น เมื่อนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปท่องเที่ยวเขาพะเนินทุ่ง ได้พบกับเสือดำ สัตว์ป่าคุ้มครอง ปรากฏตัวออกมาอวดโฉมบริเวณกม สิบเก้า ถนนพะเนินทุ่ง มุ่งหน้าลงมาบ้านกลางแคมป์ โดยนายพงศักดิ์กันทุกเจ้าหน้าที่อุทยานแก่งกระจาน ประจำหน่วยบ้านกลาง ถ่ายภาพและคลิปเอาไว้ได้ในเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบสี่นาที ท่ามกลางความตื่นเต้นดีใจของนักท่องเที่ยวที่อยู่บนรถ โดยการพบเจอเสือดำครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรก ภายหลังการเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวเขาพะเนินทุ่งอย่างเป็นทางการ หลังจากอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานได้ปิดฟื้นฟูธรรมชาติเป็นเวลา สาม เดือน ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคมถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมของทุกปี ทั้งนี้เขาพะเนินทุ่งตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี เป็นพื้นที่ป่าดิบและทุ่งหญ้าบนยอดเขาอากาศเย็นตลอดปี จุดชมวิวทะเลหมอกช่วงปลายฝนต้นหนาว ถือเป็นไฮไลท์สำคัญ ห่างจากที่ทำการอุทยานประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร โดยเปิดให้รถขึ้นเขาขาไปตั้งแต่ ห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีและ สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา และขาลง เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกา และ สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา และทั้งหมดนี้นะคะคือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสีเจียนตึงเคเบิลทีวี หรือทางโซเชียลต่างๆได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable ที วี หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร ศูนย์ หก สอง เก้า หก ห้า สอง สี่ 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 สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ